สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เป็นการเสียบยอดทุเรียนนะครับ อย่างแรกนะครับเราจะต้องเลือกต้นกล้านะครับ นะอายุประมาณ 4 เดือนขึ้นนะครับ ที่มีความแข็งแรงนะครับ นะ อย่างที่สองนะครับ กิ่งพันธุ์ดีนะครับ ที่มีตาสมบูรณ์นะครับ กิ่งพันธุ์ดีที่มีตาสมบูรณ์ ติดมาประมาณสัก 3 ถึง 4 ตานะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ ตัด ต้นกล้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผ่าลงไปนะครับ ประมาณ 2 เซนนะครับ ต้นกล้าที่เราตัดนะครับ สูงประมาณสัก 10 ถึง 15 เซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ เลือกกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ที่มีตาสมบูรณ์ ติดมาสัก 3 ถึง 4 ตานะครับ เราก็ทำการตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการปาดเป็นรูปลิ่มนะครับ ประมาณ 1 ถึง 2 เซนนะครับ เสียบลงไปนะครับ พยายามให้ ตรงกับด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้ากิ่งไม่เท่ากันนะครับ เพื่อเนื้อเยื่อเจริญจะได้ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ เชือกผูกมัดนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ ผูกซ้ำอีกทีนะครับ ใช้ถุง ปิดอีกชั้นนะครับกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็ลดการคายน้ำนะครับ เก็บ ไว้ในที่ร่มประมาณ 20 วันนะครับ แผลก็จะ ประสานกัน เรียบร้อยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ